สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ วันนี้กลับมาพบกับทีมงาน Boat Garage นะครับนำทีมโดยพี่พยนต์นะครับ แล้วก็เฮียเสกนะครับ
อ่าพร้อมเดินทาง ชูชีพพร้อม
วันนี้ ทริปร้อยห้าสิบโลนะครับ
นี่ชูชีพนะชูชีพจาก
นะฮะ หาดเจ้า
โป๊ตกาลาดนะครับ
หาดเจ้า จังหวัดเพชรบุรีหน้าหาดเจ้าหมายหาดเจ้านะครับ วันนี้เดี๋ยวเราได้เห็นดีกันนะครับ ระหว่าง เราต้องเลือกนะฮะระหว่างปลาอินทรีหรือโฉมงาม
วะไม่วันนี้เราเอาหมายไปสีหรือ หรือกุเลาหรือปลาเก๋า
เอากูมึงแล้วกัน
เออวันนี้มีสามหมายนะ
กูเรากูไม่เอาละเอากูมึงเนี่ย
เออ สายเอบอกว่ามีสามหมายจะเอาหมายไหน
เออเดี๋ยวรู้เรื่อง
หรือไปทั้งสามหมาย
อ่า
เอาสามหมายแล้วกันสามหมาย
เรียกว่าอุปกรณ์ดีเลิศ ข้อมูลพร้อม
เออข้อมูลพร้อม
คนพร้อมนะฮะ อยู่รอปลาอย่างเดียวฮะวันวันนี้เราเรามีปลาหมอคางดำมาเป็นเหยื่อประมาณยี่สิบตัวนะฮะ
เออตอนนี้ตอนนี้กัปตันกำลังเช็คพิกัดอยู่นะฮะกำลังเช็คพิกัดอยู่นะครับ
อ่า จะดูที่ว่า อินทรีจะกิน คางดำไหม
เอ่อเช็คพิกัดเอ่อกำลังเช็คพิกัดนะฮะ
อ่า
เอ่อชุดนี้สามสี่แสนนะครับ ไม่ธรรมดานะครับ
อ่าพร้อมไปเลย
อ่า
เอาแค่ที่พี่มองเห็นเส้นไม่ให้มันเกิน
สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับ อยู่กับทีมงาน Boat Garage นะครับ วันนี้เราจะไปหมายเรือจมกันนะครับ เดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศระหว่างเดินทางไปหมายเรือจมกันนะครับ โอ้นี่ครับ วันนี้ทะเลคลื่นน้อยครับ แต่วันนี้เราได้รับเกียรติมาจากเฮียเสกมาด้วยนะครับ ครับผม นี่ครับ ตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้าไปหมายเรือจมนะครับ ไปตกปลาปลาใหญ่กันนะครับ เดี๋ยวพอถึงหมายแล้ว เราก็จะทำการถ่ายให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ครับ ในขณะที่เราเดินทางมานะครับ นี่คือเรือลากกุ้งลากปูนะครับนี่ครับอยู่เต็มเลยครับ
ครับเวลาเราเจอเรือไอ้พวกเรือดุน เราจะวิ่งอ้อมหน้าหรืออ้อมหลังดีครับความปลอดภัยอะครับ
ถ้าให้ความปลอดภัยก็อ้อมหลังครับ แต่ถ้าข้างหน้าเราก็ต้องเว้นระยะให้เขานิดนึงเผื่อเผื่อว่าเขาหลบอะไรพวกนี้ แต่ถ้าข้างหลังก็จะดีแต่ระวังอวนเขาหน่อยเวลาด้านหลัง
ถ้าเรา
เขาจะมีตูดอวน
ถ้าเราเสี้ยนๆหน่อยเอาผ่ากลางได้เลยไหมครับ
ได้ครับได้ เราก็ดูอวนเขาหน่อย ระวังระวังอวนเขาอย่างเดียว
สิบเอ็ดเมตรครับ
สิบเอ็ดเมตร
และแล้วเราก็มาถึงหมายโดย
อ๋อ นี่มีกองมีกองครับ
ปลอดภัยครับ
มีกองครับคุณสันคุณสัน
เจอกองไหมเจอกองไหม
ฮะ
สันมาดู มากอง มากอง
อ๋อ
นี่สัญญาณไม่มีเว้ย
โอ้ยมีปลาครับมีปลา
สัญญาณไม่มีเว้ย
โอ้ยปลาเพียบครับวันนี้ครับ
ตอนนี้ห่างฝั่งเท่าไหร่
ตอนนี้เราก็อยู่บริเวณกองปลานะครับ นี่ฮะ เราจะไม่ทิ้งกองไปไหนครับ เราก็จะวนอยู่ละแวกนี้นะครับ เพราะว่าเราเจอกองปลาที่ใหญ่พอสมควรครับ ซึ่งตอนนี้เรากำลังตกปลาเล็กเพื่อไปเอาปลาใหญ่นะครับ ไปเป็นเหยื่อปลาใหญ่
สิบสี่เมตร
ขณะนี้ลึกเท่าไหร่นะครับอาจารย์
สิบสี่สิบสี่เมตรครับ
สิบสี่เมตรนะครับผมโอ
ตอนนี้ครับ กองหิน้กองนี้
กำลังดีครับ สุดยอดเลยอาจารย์ได้ดูที่โชว์หน่อยโชว์หน่อยอย่าเพิ่งแกะ
ขอขอ
โชว์หน่อยครับโอ้โหแป๊บเดียวนะนี่หย่อนลงเฉยๆนะครับ
วันนี้มากับกรมประมงรู้ว่าเนี่ย
โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหมายเนี้ยขอร้อยตัวแล้วกลับเลย เอาปลาไปกิน
ขอขอเอาวิทัศน์บอกเฮียออกทะเลเฮีย
เออ ได้นะครับ ตัวแรกนะครับ
ต้มมะนาวอร่อย
นะครับ
โอ
ครับ
้
อ่าเปิดบอเปิดบอ
เอาดูครับเปิดบอเปิดบอครับ
โอ้ย
ระดับอะไรวะ
โอ้โห